แล้วจะไปยังไงต่อเดินกลับปะเดินกลับไปทางที่มืดๆนะนะ เอาละสวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับกับเกมผีนะครับ อันที่จริงเนี่ยผมเนี่ยกะว่าจะไปเล่นเกมแบบพวกอินดี้นะเกมแบบฮาๆหรือเกมที่มันแบบปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอค้นๆไปเรื่อยๆก็ไปเจอแบบเกมผีอินดี้ที่มันมีเยอะมากมีเป็นล้านเกมเลยนะครับพอผมเห็นพวกผมก็อยากเอามาเล่นนะครับเกมผีวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Wrong Floor นะฮะผมเป็นเกมอินดี้นะฮะลองไปหาโหลดมาได้นะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเปิดเสียงก่อนฟับ เอาซักอันนี้บอกเดี๋ยวหูระเบิดนะครับ play นะครับ เอ้า play เลยเหรอ ไม่มี title โหลดเลยเหรอ โอเค ซึ่งเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ย เขาบอกว่ามันน่ากลัวมากๆเลยนะฮะ ผมจะตั้งใจเล่นแล้วกัน เปิดได้ไหม เหมือนในห้องนี้จะมีหมานะหมา โอ้มันมืดมากเลยบรรยากาศมันเลวมากเลยอะผมไม่ชอบเลยว่ะ ต้องไปยังไงวะเนี่ยกดลิฟต์เหรอ กดลิฟต์อ๋อลิฟต์กำลังมาโอเค รู้สึกเสียงจะเบาไปหน่อยนะเดี๋ยวเพิ่มให้ โอ้บรรยากาศ มันเลวมากบรรยากาศเกมเนี้ย อ๋อปิด โอ้ โอ้แสบแสบตาเลยเกินไฟแสบตาอ่ะ โอโอเคมาถึงแล้ว โอเคมาถึงแล้วเฮ้ย แล้วทำไม มันเลื่อนชั้นอย่างนั้นน่ะ ไม่มีไฟฉายเหรอโอ้แล้วมันมืดเออ มันมืด เฮ้ย โอ้ยมันมีเสียงหายใจอะ โอ้ย มันไปทางไหนอะผมไม่รู้ เหมือนกับว่าเราต้องไปทางนี้นะเพราะว่าน่าจะเป็นทางเดียวที่ไปได้แล้วโอ้นั่นไงแสงไฟ โอ้ยใครมานอนใต้ตรงนี้อะลูก โหแล้วมืดอีกแล้วอ่ะ เอานี่เหรอโอเค ไอ้ชื่อเกมมัน โอ้ทำมามืดจังเอ้ยอะไร โอ้ โอ้โหเงา ไอ้ห่าเงาท่อ เปิดได้ไหม เสียงเหี้ยอะไรวะ มันแบบเอ้ย อ๋อเก็บไฟฉายโอเค แล้วจะมายังไงต่อเดินกลับปะเดินกลับไปทางที่มืดๆนะนะเฮ้ย ว่ากูอายุสิบเก้ากูตายก่อนวัยแน่ๆแล้วกูทำเล่นเกมอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร มันก็แค่ jump scare ไอ้พวกเกมกระจอกมันก็ทำได้แค่ jump scare อะไรวะ เหมือนมันยืนมองอะมันแบบชะเง้ออกมามองเนี่ย ไอ้ทางทางกลับออกทางนี้ เอ้ยมึงเดินให้มันเร็วอ๋อวิ่งได้โอ้ ไปทางนี้ใช่ไหม เชี่ยเอ้ยทางมึงเหี้ยมากอ่ะ โอ้ กูจะหันซ้ายหันขวาดีวะเนี่ย โอเค ป้ายประกาศ เหมือนบอกว่า ระวังไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่อันตรายโอเค ทางไหนครับเนี่ย โอเคทางนี้ไม่น่าใช่ครับมันมีไม้กั้น หันหลังไปปั๊บ โอ้ทางนี้เหรอ เฮ้ย กูกู กูเพิ่งไปทำใจมาเองแล้วมึงก็โอ้ my god ไอ้เชี่ยแล้วมันมีตัวหาอะไรมองมาได้เกี้ย โอ้ โอ้ โห ตามมันไปเหรอ ไอ้เหี้ยมันมันต้องมีทำทางหัวอย่างนี้ด้วยวะ อืม มันมันยืนนิ่งๆงั้นนะ ใส่แม่งเลย โอ้โหเหี้ย วิ่งชนแม่งเลยสัตว์ โอเคครับเมื่อกี้นะครับที่เราเดินเข้าไปหามันนะครับ สรุปว่าตายนะครับแล้วเกมมันก็ค้างไปเลยผมก็เลยต้องเข้าใหม่แล้วก็เล่นใหม่นะครับ <laughs> แล้วผมก็เล่นใหม่แล้วผมก็เดินไปเอาไฟฉายแล้วก็เดินกลับมานะครับโอเค มา ไอ้เหี้ยกูลืมแล้วว่ามันจะ jump scare ไงวะ โอเคเราเข้ามาห้องนี้ปั๊บมีไม้กั้นอ่าพอเรามีไม้กั้นเราต้อง อ่าตรงเนี้ยมันเหมือนให้เราไปหาไม้มานะครับ พอเดินกลับปุ๊บก็จะเจอไอ้เหี้ยนี่ มันไง มองหาแม่มึงอะไป โอเคแล้วเราก็เดินตามมันมา ตรงนี้ อ่าพอเดินผ่านฟับน่าโอ้โห ท้ายที่แล้วเราเดินไปหามันใช่ไหมเราแพ้เลยนะครับเราต้องเดินมาตรงนี้ ใช่แบบวันเนี้ย The code behind the red อ่าโค้ดอยู่หลัง ตู้เหรอตู้แดงเหรอไม่แปลไม่ผิดนะ ไอ้เหี้ยแล้วเดินกลับ โอ เอ็ม จี ไอ้เหี้ยเพลงเปลี่ยน เดินกลับเดินกลับ กูเก่งรอแล้ว กล่องแดงมีตรงไหนบ้างอะ เอ้ยตู้แดงตรงไหนบ้างอ๋อไอไอห้องไฟฉายใช่ปะ ห้องไฟฉายเนาะ เขาบอกว่าหลังตู้เนาะ ฮะ What the heck หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์โอเค โอเค โอ้ กลับไปกลับไปใส่โค้ดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ป่าวะ เออ โอเคไม่มี เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวะ เฮ้ย มึงอย่าออกมานะ ไปเข้าไปเข้าไปมันมาแล้ว บิดบิดบิดโอ้ โอ้ คือที่เห็นผมหน้าจิ้งนิ่งตะเกียหัวใจปราดเลย บีดสี่ล้านอะเอานี่ไงแฉลงเราได้แฉลงแล้ว เดี๋ยวนะ เราได้แฉลงแล้วเราก็ต้องเอาไปทุบไอ้ไม้ตรงนู้นโอเค โอเคไป ไม่ดักไม่ดักนะลูกไม่ดักนะอย่า jump scare นะ jump scare ไม่เท่หรอก อืม อืม โอ้ยทำไมมันห้องแดงอะน่ะ ห้องแดงอะ กูว่ากูรีบวิ่งไปดีกว่าวะ ไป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 รีบไปรีบไปเลี้ยวซ้ายโอเคแล้วทางทางขวาเนาะทางขวาทางขวา โอ้ยโอ้ได้เลยโอ้กดคลิกทีเดียว เอ้ย ไงต่ออะเครื่อง กดได้ไหมเอากดได้เอากดกดกดหมดอะกดทุกอย่าง กดทุกอย่าง เสร็จแล้วเหรอ แล้วไงต่อ มันเปิด แล้วกลับไปที่ลิฟต์ปะ ไม่รู้ไม่รู้เดา เอ้าได้ด้วยอ๋ออ๋อจอจอจอเฮ้ ลิฟต์มึงเปิดสักทีลิฟต์ please เอ้ย เฮป ลิฟต์ไอ้เฮียลิฟต์ ลิฟต์พ่อมึงอย่างงี้กูเออกดกดกด โอ้ เอ็น จบละ เอาเป็นว่าก็จบกันแค่นี้ดีกว่านะครับสำหรับเกม Wrong Floor นะครับถ้าใครดูแล้วอยากลองเล่นก็ลองไปหาโหลดได้นะมันโหลดฟรีนะอ่าประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ โอ้ยเฮียแทบตาย